สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC ทางช่องอัมพุ Channel และก็ FC ทางช่องป้าทิพย์ Channel ทุกๆท่านทุกๆคนเลยจ้ะหลังจาก สลากกินแบ่งรัฐบาลออกผลไปนะจ๊ะน้องแน่นกะเขย่าเซียมซี่ได้641ซึ่งกะพลาดไปแต้มหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่ากะบ่เป็นหยังจ้ะงวดเก่าผ่านไปงวดใหม่ยังมีเสนอ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่น้องแน่นกะ ได้มาเขย่าเซียมซี่เนาะแต่ว่าตอนนี้น้องแน่นกะอยู่ทิพสถานของปู่เทพห้วยทับทันนะจ๊ะซึ่งข้างหลังน้องแน่นกะเป็นท้าววิรูปักโขนะจ๊ะซึ่งเป็นพญานาคองค์ดำนะจ๊ะ เอามาเข้าเรื่องกันแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไป ซึ่งงวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายน 2567 นี่น้องแน่นกะ ได้มาขอท้าววิรูปักโขอยู่ทิพสถานปู่เทพห้วยทับทันนี่ก็เป็นครั้งแรก ซึ่ง น้องแน่นก็ได้มาเขย่าเซียมซี่แล้วก็จุดเลขธูปนะจ๊ะซึ่งเลขธูปนี่ ก็ไม่มีตัวเลขเลยแล้วก็แตกแล้วก็สลายหายไป ซึ่งเลขเซียมซี่นี่น้องแน่นเขย่าได้ครั้งแรกนี่เป็น2ตัวคือ64แล้วครั้งที่3ที่น้องแน่นเขย่านี่ก็คือหลุดมา3ไม้ซึ่งน้องแน่นก็ตัดออกไปแล้วไม้ที่3นี่ที่น้องแน่นเขย่าไม้ก็คือได้เป็นเลข1ก็ซึ่งเป็น641ซึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผลไปวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เป็น 4004นะจ๊ะซึ่งน้องแน่นกับเขย่าได้ เป็น 641 ซึ่งก็พลาดไปแต้มหนึ่งนะจ๊ะซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆแต่ว่าอย่างที่น้องแน่นบอกว่างวดเก่าผ่านไปงวดใหม่มีเสมอนะจ๊ะซึ่งงวดนี้น้องแน่นกะ ได้มาอยู่ ทิพสถานของปู่เทพหัวจับท่านแล้วก็อยู่ข้างหลังแน่อย่างที่น้องแน่นบอกเป็นปู่ท้าววิรูปักโขซึ่งมื้อนี้น้องแน่นก็ตั้งอกตั้งใจอยากจะมาขอโชคขอลาภท้าววิรูปักโขฝาก FC เพื่อเป็นสะพานบุญอยากให้ FC ได้โชคได้ลาภ ในงวดวันที่1กรกฎาคม 2567 ก่อนน้องแน่นจะขอท้าววิรูปักโขน้องแน่นก็ขอมาเล่าความฝันสู่กันฟังก่อนนะจ๊ะซึ่งหลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผลไปเมื่อวานนะจ๊ะ16 มิถุนายน 2567 ซึ่งมื้อนี้ก็เป็น วันที่ 17 มิถุนายน 2567นะซึ่งกับเมื่อคืนเลยที่น้องแน่นฝันสดๆร้อนๆเลยหลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไป ซึ่งพลาดแต้มหนึ่งนะจ๊ะอย่างที่น้องแน่นบอกน้องแน่นฝันเมื่อคืนว่ามีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งนี่ เพิ่นได้ เหมือนเพิ่นจัดพิธีบวงสรวงใหญ่เลยเด้อจ้ะ ซึ่ง จัดพิธีบวงสรวงนี่ก็คือข้างหลังนี่สิเป็น พญานาคองค์ดำ ซึ่งน้องแน่นก็บ่เคยฝันเห็นพญานาคองค์ดำเลยแต่ว่าน้องแน่นนึกได้ว่าพญานาคองค์ดำนี่ก็มีท้าววิรูปักโขอยู่ที่สถานปู่เทพนี่ที่น้องแน่นเคยมาขอโชคแล้วก็พลาดไปแต้มหนึ่ง นะจ๊ะแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคเพิ่นถูก540ได้เงินแบบเยอะมากๆเลยจ้ะในฝันคือเพิ่นแบบ ตั้งโต๊ะนี่จัดพิธีบวงสรวงใหญ่มากอยู่ตรงหน้า รูปปั้นพญานาคองค์สีดำ ซึ่งแต่ว่าหม่องที่พิธีเพิ่นบวงสรวงนี่มีแค่ผลไม้แค่ชนิดเดียว นอกนั้นก็สิเป็นพวกผ้าพงผ้าแพรแล้วก็เขาเรียกว่าพานบายศรีเนาะจ้ะแล้วก็ เยอะแยะมากมายแต่ว่ามีแค่ผลไม้ชิ้นเดียวที่อยู่บนโต๊ะนั้นแล้วก็สะดุดตามากๆ ผลไม้ชนิดนั้นก็คือทุเรียนจ้ะ ซึ่งทุเรียนแพ็คนั้นเขียนตัวเลขเด่นชัดมากคือ 420 ซึ่งเลข 2 ทั่วไปก็สิเป็น 2 วงจังสี่เนาะจ้ะแต่ว่า 2 ในแพ็คทุเรียนนั่นสิเป็น 2 วง วงเหมือนเป็นเหมือนงูคดไหมนะวงมาอย่างนี้เป็น 2 แล้วก็ 0 เป็น 420 ซึ่งเพิ่นผู้เฒ่าในฝันเพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้ก็ขอเอาขอเอาเลยจังซี่แม่จ้ะซึ่งเพิ่นก็ ถูกได้เยอะมากๆเลยจ้ะในฝัน ซึ่ง หลังจากน้องแนนฝันเมื่อคืนน้องแนนก็ดิ่งมาเลยจ้ะคือรีบร้อนอยากจะมาขอ ปู่ท้าววิรูปักโขอยู่ที่สถานปู่เทพเลยน้องแนนคิดว่างวดนี้จังไดท้าววิรูปักโขก็ต้องเมตตา FC ทุกคนแล้วก็เมตตาน้องแนนแน่นอน ซึ่งงวดที่ผ่านมาซึ่งของงวดแรกแต่ว่าหลุดไปแต้มหนึ่งก็บ่เป็นหยังจ้ะซึ่งในฝันที่น้องแนนบอกว่าน้องแนนฝันเห็นพญานาคองค์สีดำซึ่งมีผู้หญิงผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดพิธีบวงสรวงนี่เพิ่นได้โชคไปเพิ่นว่าเพิ่นถูกหลายเพิ่นบอกว่าอยากได้โชคก็ให้มาขอเอามื้อนี้น้องแนนก็เลยดิ่งอย่างที่น้องแนนก็คือรีบมาเลยแต่มาขอให้สดๆร้อนๆมื้อนี้เลยเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้องแนนจะมาจุดธูปจุดเทียนขอท้าววิรูปักโขไปพร้อมๆกันจ้ะ
จุดเทียนหนึ่งคู่ จุดธูปกี่ดอก ธูป5 ดอก
มื้อนี้น้องแนนกะจะขอ เป็น สองอย่างกันแล้วกันเป็นขอเป็นเลขธูปกับเลขปิงปอง เพราะว่าน้องแนนคิดว่าปิงปองนี่เป็นลูกกลมๆเหมือนลูกแก้วพญานาคนะจ๊ะซึ่งความฝันน้องแนนก็บอกไปแล้วว่าน้องแนนฝันว่าเพิ่นบวงสรวงได้420แต่ว่ามื้อนี้หลังจากที่น้องแนนบอกไปว่างวดที่ผ่านมานี่ก็คือน้องแนนขอเลขธูปกับเลขเซียมซีได้เซียมซี641แต่ว่าเลขธูปนี่ก็คือไม่มีตัวเลขแล้วก็แตกสลายหายไป ซึ่งน้องแนนคิดว่างวดนี้ ท้าววิรูปักโขอาจจะให้ทางเลขธูปหรือว่าทางความฝันหรือว่าจะทาง ลูกปิงปองก็ได้นะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาตาม เลขความฝันรวมทั้ง ขอโชคต่อนะครับ กับท้าววิรูปักโขนะครับ ตามความเชื่อนะครับ การขอปิงปองนำโชคก็เปรียบเสมือนลูกแก้วนะครับ ถ้าอยากได้โชคลาภนะครับ ต้องขอกับพญานาค เพราะท่านมีแก้วแหวนเงินทองเยอะแยะมากมายนะครับ น้องแนนเชื่ออย่างนั้นนะครับ จึงเดินทางมาด่วนเลยนะครับ ฝันเห็น หญิงคนหนึ่งนะครับ แก่มากๆเลยนะครับ ไปเข้าฝันน้องแนนว่าอยากจะได้โชคก็ต้องมาขอเอานะครับวันนี้ก็ได้เดินทางมา ตามความฝันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับวันนี้ช่องอำพล Channel นะครับ อยู่ที่ทิพสถานปู่เทพนะครับอำเภอห้วยทับทันนะครับบ้านกะทิ อำเภอห้วยทับทันนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดต่อนะครับปู่เทพนะครับ 0853819700 นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็จะเป็นท้าววิรูปักโขนะครับแล้วก็ ตรงจุดนี้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับปู่เทพห้วยทับทันนะครับ ก็ได้วางแปลนพื้นที่ไว้นะครับเพื่อจะสร้าง เป็นพญานาคท้าววิรูปักโขนะครับที่ เห็นปู่บอกว่าจะเป็น ยิงธนูหรืออะไรนะครับผมก็ ต้องขอรายละเอียดจากปู่เทพอีกทีหนึ่งนะครับ
สาธุนะเปิดทรัพย์โมเปิดโชคพุทธเปิดวาสนาทาเปิดบารมียะเปิดดวงดีเปิดความโชคดีด้วยนะโมพุทธายะให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ ท้าววิรูปักโข มื้อนี้กะ น้องแนนก็ตั้งอกตั้งใจอยากจะมาขอโชคขอลาภซึ่งงวดที่ผ่านมา ท้าววิรูปักโขนี่ก็ให้ น้องแนนทางเลขเซียมซีนะจ๊ะซึ่งกะหลุดไปแต้มหนึ่งซึ่งเมื่อคืนน้องแนนก็ฝันดีมากๆถ้าเป็นท้าววิรูปักโข มาบอกน้องแนนดีๆอยากจะให้โชคให้ลาภเพื่อให้น้องแนนเป็นสะพานบุญเปิดโชคเปิดทรัพย์ เปิดวาสนาเปิดบารมีให้ท้าววิรูปักโขอยู่ที่สถานปู่เทพห้วยทับทันนี่กะขอให้งวดนี้งวด1กรกฎาคม2567นี่ให้ท้าววิรูปักโขให้ลูกให้หลานให้ FC ทางช่องอำพล Channel หรือทางช่องป้าทิพย์ Channel นี่ได้โชคได้ลาภ3ตัวตรงๆบ่ว่าจะเป็นทางเลขธูปหรือเลขความฝันของน้องแนนหรือว่าเลขปิงปองซึ่งมื้อนี้น้องแนนจะขอเลขธูปกับเลขปิงปองเพราะว่าน้องแนนถือว่าเลขปิงปองนี่เหมือนลูกแก้วพญานาคก็จะเป็นลูกกลมๆกะขอ2อย่างถ้าท่านอยาก เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดวาสนาให้น้องแนนเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดวาสนาให้ FC ทุกคนทุกท่านที่ได้เบิ่งคลิปนี้ได้มีโชคมีลาภก็ขอให้ท่าน เมตตาลูกเมตตาหลาน3ตัวตรงๆสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวด1กรกฎาคม2567เด้อสาธุ ลูกปิงปอง นี่ค่ะ
ขอเลยน้องแน่น
ลูกปิงปองลูกแรกได้หมายเลข2จ้ะหมายเลข2
เตะขึ้นมา
จับขึ้นมาได้ 2ลูก
สองลูก เอาสองลูกเลย
ลูกปิงปองลูกที่2แล้วลูกที่3ได้หมายเลข3กับเลข6นะ
ไปหันเลข3ไหมเบิ้ง
3
เดี๋ยวถูกทาง เอา เป็น 63
36หรือว่า 39ก็ได้นะ
ลูกแรกเป็นตัวใดก่อน
เลข2นะ
263พอน้องแน่นจับเลข6มาเลี่ยงข้างหน้าก่อน
อ๋อ
ก็จะได้เป็น263
263นะ
ก็ยิบเลข2ขึ้นมาเลี่ยงให้ FC เบิ่งได้ก็ได้
เพราะว่าเมื่อกี้ จับออกมาแต่ก็ขึ้นมา2ตัวตลอดตรงนั้นก็เลยจับมา2ตัวเลยนะ
เอาเลี่ยงตัวเลขให้ FC เบิ่ง263นะครับขอท้าววิรูปักโขงวดนี้นะครับ วันนี้มีลูกแก้วนำโชคนะครับต้องใช้คำว่าลูกแก้วนะครับเพราะว่าอยู่ที่ศาลท้าววิรูปักโขนะครับเป็น เรียกว่าเป็นทรัพย์สินของพญานาคนะครับต้องเรียกเป็นลูกแก้วนะครับ263
263หรือว่า293ก็ได้เช่นกันอย่างที่น้องแน่นบอกในคลิปเสมอว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะ
โอเคนะครับ
โอเค
เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกัน นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนะครับท้าววิรูปักโขนะครับงวดของวันที่ เท่าไหร่แล้วน้องเนี่ย
1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
1 กรกฎาคมปี 2567 นะครับ ก็ได้หมายเลข ตัวแรกนะครับหมายเลข5นะครับเลขค่อนข้างชัดเจนนะครับ หมายเลข5นะครับ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่2และที่3กันนะครับ
เลขธูปกะ ไหม้ไปตัวหนึ่งนะจ๊ะแต่มาเราลุ้นตัวที่สองกันว่าจะได้ตัวไหนซึ่งตัวแรกที่ได้มากกะเป็น เลข5นะจ๊ะ ส่วนเลขความฝันน้องแน่นกะอย่างที่น้องแน่นบอกน้องแน่นฝันได้420นะจ๊ะซึ่งเป็น เลขผลไม้ที่เพิ่นบวงสรวงนะจ๊ะในฝันเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภไปในฝันน้องแน่นนะจ๊ะ420ส่วนเลขปิงปองน้องแน่นก็ล้วงได้263นะจ๊ะ ตัวที่สองกะไหมมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะจ๊ะน่าจะเป็นเลข6นะจ๊ะ แล้วเพื่อความชัวร์ก็ขอให้ไหมหมด ก่อนนะจ๊ะแต่ว่าถ้ามันมีหยังผิดพลาดก็คือ56นะจ๊ะ น่าจะ56นะจ๊ะตัวที่สอง56มาแล้วนะคะ56มาแล้วค่ะ ขอบคุณ FC สำหรับการติดตามช่องอำพล Channel ตลอด เลยมานะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแน่นะจ๊ะทางช่องอำพล Channel ทางพอของน้องแน่นำนะจ๊ะฝากอีกช่องทางหนึ่งนะจ๊ะฝากป้าทิพย์ Channel ด้วยนะจ๊ะ56จ้ะ2ตัวได้56เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3กันจ้ะว่าจะได้ตัวไหน56มาแล้วนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาอย่างที่น้องแน่นมาขอนะจ๊ะน้องแน่นเขย่าเซียมซีได้สำหรับ FC ท่านใดที่เขามาติดตามใหม่นะจ๊ะน้องแน่นได้ค่ะ ได้มาขอท้าววิรูปักโขครั้งแรกเลยในงวด 16 มิถุนายน 2567 ซึ่งน้องแน่นกับเขย่าเซียมซีได้641นะจ๊ะซึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลกะ ออก 4004 ซึ่งกะพลาดไปแต้มหนึ่งนะจ๊ะแต่กะบ่เป็นหยังน้องแน่นคิดว่างวดเก่าผ่านไปงวดใหม่ยังมีเสมอนะจ๊ะซึ่ง เมื่อคืนน้องแน่นก็ฝันดีมากๆเลยจ้ะเพิ่นผู้เฒ่าที่อยู่ในฝันเพิ่นบวงสรวง เป็นหน้า พญานาคองค์ดำซึ่งแน่นคิดว่าน่าจะเป็นท้าววิรูปักโขแท้เลย เพิ่นบอกอยากได้ก็มาขอเอาน้องแน่นก็เลยดิ่งด่วนมาเลยนะจ๊ะมื้อนี้ ซึ่งแต่ว่าผู้หญิงเฒ่าๆคนนั้นที่ได้จัดพิธีบวงสรวงต่อหน้าองค์พญานาค สีดำนะจ๊ะเพิ่นก็มีผลไม้แค่แพ็คเดียวนะจ๊ะตอนนั้นก็เป็น ผ้าแพรแล้วก็ ขันห้านะจ๊ะแล้วก็ ของต่างๆนานาแต่ว่าผลไม้ที่เดียวที่อยู่ ในโต๊ะบวงสรวงก็คือทุเรียนซึ่งราคาทุเรียนก็420นะจ๊ะก็คือ420เพิ่นบอกแน่นว่าอยากได้ก็ขอเอานะจ๊ะซึ่งอันนี้ก็คือเลขความฝันของน้องแน่นะจ๊ะ420ส่วนเลข ปิงปองน้องแน่ก็ล้วงได้263นะจ๊ะ แล้วก็มารอลุ้นเลขธูปกันนะจ๊ะว่าจะได้ตัวใดซึ่งตัวนี้ก็56มาแล้วนะจ๊ะ2ตัวแล้วมาลุ้นตัวที่3ว่าจะได้ตัวไหน น้องแน่นคิดว่าน่าจะเป็นเลข4นะ564
1 2 1 3 นี่ของเก่าแล้ว
พ่อเลข 564เลขเรียงเลย
ฮะ เอ้า เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม 456
แม่นน่ะ564
564 564นะครับท่านผู้ชมอู้น้องแนนตามฝันเลย โมเมนต์ ท้าววิรูปักโขมันจะให้เลขตัวเก่าแต่เที่ยวก่อนได้641
641ซึ่งพลาดไปแต้มหนึ่งอย่างที่น้องแนนบอกถึงในฝันน้องแนนนี่เป็นผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าอยากได้ให้มาขอเอา เป็น
อืม
420คือเลขทุเรียนแล้วก็เป็นผลไม้ชิ้นเดียวที่อยู่บนโต๊ะ บวงสรวง แต่ว่าเลขปิงปองแนนล้วงได้ครั้งแรกนี่ได้เลข2ครั้งที่2นี่ล้วงได้มา2ลูกคือ63เป็น263แต่ว่าเลขธูปได้564ซึ่งงวดที่ผ่านมาน้องแนนเขย่าเซียมซีได้641
นะครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับโชคดี นะครับนี่แหละครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่น้องแนนต้องรีบมาที่เอ้าธูปหัน เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม มาขอตัวเลขนะครับเพราะว่ามีหญิงแก่ชรา นะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
จ้ามื้อนี้กะน้องแนนก็มาขอท้าววิรูปักโขอย่างด่วนๆอย่างที่น้องแนนบอกซึ่งเลขธูปก็ออกมาแล้วจ้ะ564ซึ่งงวดก่อนที่น้องแนนมาเขย่าเซียมซีหลุดไปแต้มหนึ่งกะ641บ่แน่เด้อจ้ะท้าววิรูปักโข อาจจะให้เลขตัวเก่า ก็ได้ ซึ่งเลขธูปน้องแนนก็จุดได้564เนาะจ้ะส่วนเลขปิงปองแนนล้วงได้263ส่วนเลขความฝันของน้องแนนว่าเพิ่นจัดพิธีบวงสรวงนี่พญานาคองค์ดำนี่ก็420นะจ๊ะ ซึ่งมื้อนี้น้องแนนก็ได้มาตามด่วนๆให้แล้ว ขอให้ FC ทุกท่านในช่องอำพล Channel และก็ป้าทิพย์ Channel โชคดีเฮงๆรวยๆในงวดวันที่1กรกฎาคม 2567นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแนนกระทั่งช่องอำพล Channel และก็เป็นกำลังใจให้ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า